สวัสดีค่ะ มิสก้นครัว Ms Polly Channel นะคะ เจอกันคลิปนี้จะแนะนำสูตรและการทำขนมชั้นค่ะ เป็นขนมชั้นมันม่วงนะคะ ขนมชั้นเป็นขนมไทยโบราณในอดีตนิยมใช้ขนมชั้นในงานมงคลนะคะ และนิยมทำกันถึง 9 ชั้น แต่คลิปนี้ขอทำเพียงแค่ 4 ชั้นนะคะ และมีการใส่ผงมันม่วงลงไปผสมในแป้งด้วยค่ะ ขั้นตอนการทำง่ายๆ ไม่ต้องนวดแป้ง ไม่ต้องต้มน้ำเชื่อมนะคะ ขนมที่ได้เหนียวนุ่มอร่อย สูตรนี้หวานน้อยนะคะ คลิปนี้ใช้พิมพ์ซิลิโคนดอกบัวขนาด 5 เซนติเมตรนะคะ ไปดูส่วนผสมและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนนี้เป็นส่วนของสีม่วง จะใส่ผงมันม่วงลงไปผสมด้วยนะคะ ส่วนนี้เป็นสีขาว ตัดในส่วนของผงมันม่วงออกและเพิ่มในส่วนของแป้งลงไปค่ะ ซึ่งส่วนผสมทั้งหมดประกอบด้วย แป้งมันนะคะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งเท้านะคะ ผงมันม่วงค่ะ น้ำตาลทราย ดอกเกลือนะคะ และกะทิค่ะ กะทิจะแบ่งออกเป็น2ส่วนเท่าๆกันนะคะ ส่วนผสมพร้อมแล้วมาเริ่มทำกันเลยนะคะ กะทิส่วนแรกนำมาผสมกับน้ำตาลนะคะ และก็เกลือค่ะ คนให้น้ำตาลและเกลือละลายให้หมดนะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ค่ะ จะมาทำแป้งในส่วนของสีม่วงกันก่อนนะคะ แป้งทั้ง3ชนิดค่ะ ใส่ชามผสมเลยนะคะ ผงมันม่วงค่ะ เราใส่ผงมันม่วงตามลงไปด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ กะทิส่วนที่2นะคะ นำมาผสมกับแป้งค่ะ ค่อยๆทยอยใส่นะคะ ใส่แล้วก็ใช้พายคนให้ผสมกันค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกะทิหมดนะคะ อย่าเทใส่รวดเดียวนะคะ เพราะถ้าใส่รวดเดียว แป้งจะเป็นก้อนคนให้ละลายยากนะคะ คนไปเรื่อยๆจนส่วนผสมของแป้งเหลวไม่มีส่วนผสมเป็นก้อนนะคะ เมื่อส่วนผสมของแป้งและกะทิส่วนที่2ละลายเข้ากันดีนะคะ นำกะทิส่วนแรกที่ได้ผสมกับน้ำตาลและเกลือนะคะ นำมาผสมเข้าด้วยกันค่ะ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ นำส่วนผสมที่ได้มากรองผ่านกระชอนตาถี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักไว้ค่ะ ในส่วนนี้เราก็จะได้ในส่วนของแป้งสีม่วงแล้วนะคะ แป้งส่วนที่2ที่เป็นสีขาวนะคะ อัตราส่วนตามสูตรและขั้นตอนการทำทุกอย่างเหมือนกับแป้งสีม่วงนะคะ เพียงแต่ไม่มีผงมันม่วงผสมนะคะ ขั้นตอนการทำเหมือนกันเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับน้ำแป้งทั้งสองสีค่ะ เราจะแบ่ง แป้งสีขาวออกไปนิดนึงนะคะ เพื่อจะทำเป็นสีเหลืองสำหรับเกสรดอกนะคะ มาเริ่มหยอดแป้งลงใส่พิมพ์กันเลยค่ะ คลิปนี้ใช้พิมพ์ดอกบัวขนาด 5 เซนติเมตรนะคะ เพื่อให้ดอกบัวมีมิติเราจะหยอดสีขาวลงที่ขอบพิมพ์ก่อนเป็นชั้นแรกนะคะ เราจะต้องหยอดไปตามแนวขอบนะคะ ขอบของกลีบดอก ก่อนจะตักแป้งทุกครั้งเราต้องคนส่วนผสมเสมอนะคะ ชั้นแรกปลายขอบดอกนะคะ สีขาวเราหยอดเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องเว้นในส่วนของเกสรไว้นะคะ ระหว่างนี้เราต้มน้ำไว้เดือดแล้วค่ะ นำไปนึ่งกันเลย ใช้ไฟกลางเวลาประมาณ 1 นาที 30 วินาทีนะคะ และในหม้อนึ่งใส่ใบเตยไว้ด้วยนะคะ ปลายกลีบดอกเรานึ่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะใส่สีเหลืองเกสรดอกบัวค่ะ หยอดในวงกลมนะคะ อย่าให้เลอะออกนอกกรอบ ต้องค่อยๆหยอดค่ะ หยอดสีเหลืองเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่อนข้างเลอะเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์ตอนมันเสร็จกันนะคะ นำไปนึ่งต่อได้เลยค่ะ ในส่วนของเกสรเรานึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลา 1 นาที 30 วินาที ต่อไปก็จะใช้ในส่วนของสีม่วงค่ะ สีม่วงเราจะใช้ช้อนตักนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะก็คือ 7.5 ml นะคะ เราใช้ช้อนนี้ตักเลยค่ะ ตักแล้วก็หยอดใส่ทุกพิมพ์เลยนะคะ หยอดเสร็จเรียบร้อยค่ะ ถ้ามีฟองอากาศเราต้องทำลายฟองอากาศออกนะคะ ให้มันแตกออก นำไปนึ่งกันค่ะ รอบนี้เราจะนึ่งที่เวลา 2 นาทีนะคะ เรียบร้อยค่ะ นึ่งออกมาแล้วนะคะ สีม่วง เวลานึ่งแป้งสุกนะคะ สีมันก็จะเข้มขึ้นนะคะ เราก็หยอดชั้นต่อไปได้เลยค่ะ ชั้นต่อไปก็จะหยอดเป็นสีขาวนะคะ ใช้ ปริมาณเท่าเดิมค่ะ ใช้ช้อนขนาดครึ่งช้อนโต๊ะตักเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็หยอดให้ครบทุกพิมพ์เลยค่ะ ในส่วนของสีขาวนะคะ ชั้นนี้ใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากใส่ก็ดูเรื่องฟองอากาศนะคะ ต้องกำจัดออกทุกครั้งนะคะ นำไปนึ่งกันเลยค่ะ รอบนี้ก็ 2 นาทีเหมือนรอบที่แล้วนะคะ นึ่งครบเวลาแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสีม่วงอีกรอบหนึ่งนะคะ ใส่ปริมาณเท่าเดิมค่ะ หยอดจนครบทุก พิมพ์เหมือนเดิมนะคะ นำไปนึ่งกันเลยนะคะ รอบนี้ของชั้นนี้ใช้เวลา 3 นาทีนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปจะเป็นชั้นสีขาวนะคะ เป็นชั้นสุดท้าย ชั้นนี้เราสามารถตักใส่ให้เต็มพิมพ์ได้เลยค่ะ ตักใส่เต็มแล้วก็นำไปนึ่งนะคะ รอบสุดท้ายนี้จะใช้เวลานึ่งประมาณ 5 นาทีนะคะ เพื่อให้ขนมทั้งชิ้นมันสุกดีนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนการนึ่ง เรานึ่งในส่วนของชั้นสุดท้ายออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะพักขนมไว้สักครู่นะคะ ให้เย็นตัวลงนิดนึง เดี๋ยวเราจะมาแกะออกจากพิมพ์กันค่ะ พักขนมให้เย็นตัวลงสักครู่แล้วนะคะ คือไม่ต้องเย็นมากค่ะ ให้เราใช้มือสัมผัสได้นะคะ ให้ยังร้อนอยู่ เราก็แกะออกจากพิมพ์เลยค่ะ การแกะก็คือการใช้นิ้วกรีดไปรอบๆพิมพ์ แล้วก็ดึงชิ้นขนมออกมาได้เลยค่ะ แกะขนมออกเรียบร้อยนะคะ เรามาดูกันนิดนึงนะคะ ที่ตอนที่เรา หยอดสีเหลืองนะคะ แล้วก็ที่มันเลอะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ มันก็จะมีกลีบดอกที่เป็นสีเหลือง ซึ่งมันก็ไม่สวยงามนะคะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ ขนมชั้นมันม่วงสูตรแป้งนุ่ม ลอกชั้นได้ง่ายหวานน้อยอร่อยมากนะคะ ลองทำทานกันดูค่ะ ติดขัดหรือสงสัยอะไรตรงไหนก็สอบถามมาทางช่องทางแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนะคะ ยินดีเข้ามาตอบให้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขนมชั้นมันม่วงขอจบแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไป กดติดตามช่องและกดกระดิ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ